The Codex ในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของตัวละครที่อยู่ในเกมเกมหนึ่งครับ ซึ่งก่อนจะไปรับชมเรื่องราวของไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้ผมขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็สามารถกด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปสรุปข้อมูลของ Herobrine บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง ถึงผมจะบอกว่า Herobrine มันอยู่ในเกม Minecraft เนี่ย แต่ในอีกแง่หนึ่งมันก็อาจจะไม่อยู่ก็ได้นะครับ บรรดาสถานที่ทุกแห่งมันก็มักจะมีสิ่งที่เรียกว่าเรื่องเล่าประจำสถานที่อยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนมากเรื่องเล่าเหล่านั้นเนี่ยมันก็มักจะเป็นแนวลี้ลับหวาดกลัว เรื่องสยองตำนาน หรือแม้แต่โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริงในอดีต ไม่ว่าเรื่องเล่าเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือไม่ แต่สุดท้ายเมื่อมันถูกเล่าออกไปแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าไอ้เจ้าเรื่องเล่าเรื่องนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองไปแล้ว ซึ่งที่ผมเกริ่นมาแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่า Herobrine ที่ผมนำมาเล่าในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าที่อยู่ในเกม minecraft นั่นเองครับ เกม minecraft นะเป็นเกมประเภท 3D Sandbox นะครับหรือพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ เป็นเกมที่คุณเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ตราบใดที่สิ่งที่คุณทำมันไม่เกินขอบเขตของเกมเกมนั้น ก็เหมือนกับชื่อ Sandbox กระบะทรายนั่นแหละครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2009 มาคัส เพอร์สัน นักเขียนโปรแกรมคนหนึ่งได้ลาออกมาจากบริษัทที่เขาทำงานอยู่ เพื่อทำการสร้างเกมของตัวเองขึ้นมา โดยเกมของเขาในตอนนั้นเขาให้ชื่อมันว่า Cave Game มันเป็นเกมดาดๆทั่วไปครับที่มีแค่พื้นเรียบๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมาคัสก็ได้ทำการพัฒนาเกมนี้มาเรื่อยๆนะครับจนในปีเดียวกันเนี่ยเขาก็ได้ทำการปล่อยตัวเกมเวอร์ชันคลาสสิกออกมา และเปลี่ยนชื่อจาก Cave Game เป็น Minecraft และมาคัสก็เป็นที่รู้จักในชื่อของ Notch ผู้สร้างตั้งแต่นั้นมา ภายในเวอร์ชันคลาสสิกนั้นตัวเกมมันก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายครับ นอกจากบล็อกที่ถูกเพิ่มเข้ามา น้ำแล้วก็ลาวา ซึ่งนับจากตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ตัวเกม Minecraft มันก็มีอายุประมาณ 13 ปีเข้าไปแล้วนะครับ จากเกมดาๆทั่วไปที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย ในตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นหนึ่งในเกมที่มีอิสระมากที่สุดเท่าที่เคยทำมา มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ทำจนไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนดี อย่างเช่น Redstone คือภายในเกม Minecraft เนี่ยมันมีระบบระบบหนึ่งครับที่เรียกว่า Redstone ผมขอนับรวมพวก Redstone เนี่ยเป็นระบบระบบหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับ ไอ้เจ้า Redstone พวกนี้เนี่ยมันสามารถทำให้คุณสร้างระบบอัตโนมัติขึ้นมาภายในเกม Minecraft ได้ครับ มันทำได้ตั้งแต่ประตูอัตโนมัติ ทางลับหรือระบบเปิดปิดอะไรต่างๆ มากมาย ซึ่งมองผิวเผินมันก็อาจจะดูธรรมดานะครับ สามารถเข้าใจได้ง่าย ๆ ไม่ยาก แต่ภายในสังคมเกม Minecraft มันก็จะมีผู้เล่นที่คอยสร้างสิ่งแปลกๆมาจาก Redstone พวกนี้อยู่ครับ โดยอันที่ผมเห็นแล้วอ้าปากค้างมากที่สุดเลยก็คือพวก Redstone คอมพิวเตอร์ต่างๆ มันเป็นคอมพิวเตอร์ที่สร้างจาก Redstone ที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ลองคิดง่ายๆนะครับ มันจะมีเกมเกมไหนบ้างที่คุณสามารถสร้างคอมพิวเตอร์ที่สามารถใช้งานได้จริงได้ภายในเกม ซึ่งด้วยอิสระที่มันมากมายสักขนาดนั้นนะครับ Minecraft จึงเป็นหนึ่งในเกมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกเกมหนึ่งเลย ตามเรื่องเล่าแล้ว herobrine นั้นคือน้องชายที่ตายไปแล้วของนอชผู้สร้างเกม แต่ว่าในตอนที่เขาตายไปเขาได้ทำการฝังตัวเองลงไปในเกม Minecraft ทำให้วิญญาณของเขาเนี่ยต้องวนเวียนอยู่ภายในนั้น คอยหลอกผู้เล่นต่างๆ ไม่มีวันจบสิ้น แต่นั่นมันก็เป็นแค่เรื่องเล่าที่ถูกแต่งขึ้นมาเท่านั้นนะครับ เพราะในโลกความจริงแล้วนอชนั้นไม่มีน้องชาย แต่ว่าถึงเรื่องทั้งหมดนั้นมันจะเป็นเพียงเรื่องแต่ง แต่เหล่าบรรดาผู้เล่นก็ยกให้เรื่องเล่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นต้นฉบับ canon สำหรับ herobrine ครับ ซึ่งในเรื่องเล่าของ herobrine นั้นเราไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่า herobrine จะโผล่มาเมื่อไหร่หรือว่าตอนไหน มีเพียงข้อสังเกตที่ว่า herobrine นั้นจะคอยมองดูผู้เล่นจากที่ไกลๆเท่านั้น แต่ในไม่นานนักหลังจากที่ข่าว herobrine เนี่ยมันได้แพร่ไปทั่ว community ของผู้เล่น มันก็ได้มีความเชื่อที่ว่า herobrine นั้นสามารถถูกเรียกได้ขึ้นมาครับ โดยการที่เราจะสามารถเรียก herobrine ออกมานั้น ผู้เล่นต้องทำการสร้างแท่นบูชาขึ้นมา ด้วยบล็อกที่ถูกกำหนดเอาไว้ นั่นคือบล็อกทอง3x3 แนวนอน โดยบล็อกตรงกลางนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปตามความเชื่อ แต่ตามสิ่งที่ผู้เล่นเชื่อมากที่สุด บล็อกตรงกลางจะต้องเป็น Mossy Cobblestone หรือไม่ก็ Soul Sand เท่านั้น จากนั้นก็วาง Netherrack ลงไปตรงกลางด้านบน ล้อมรอบด้วย Redstone Torch 4 ด้าน และสุดท้ายก็ให้จุดไฟที่ Netherrack เพื่อทำการเรียก herobrine ออกมา ถ้าคุณลองไปทำทั้งหมดนี้ตามที่ผมบอกเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะในตัวเกมเวอร์ชันไหนก็ตาม สุดท้ายแล้ว herobrine เนี่ยมันก็จะไม่ออกมาอยู่ดีนะครับ เพราะผมเองก็เคยลองตอนที่ผมได้เล่นเกม Minecraft ในตอนแรกๆ ถ้าหากตัวเกมของคุณไม่ได้ลง mod เอาไว้ ไม่ว่ายังไงเนี่ย herobrine เนี่ยมันก็จะไม่มีทางโผล่มานะครับ แล้ว herobrine ใน Minecraft เนี่ยมันถูกพบครั้งแรกเมื่อไหร่กัน การปรากฏตัวครั้งแรกและรายละเอียดการเผชิญหน้ากับ herobrine ครั้งแรกเนี่ยได้ถูกโพสต์ลงเว็บบอร์ดของเว็บไซต์ 4chan ครับ คิดง่ายๆครับมันก็คือพันทิปในต่างประเทศนั่นแหละ แต่เจ้าโพสต์นั้นมันก็ไม่ได้รับความสนใจมากอะไรขนาดนั้นนะครับ โดยภาพดังกล่าวได้ระบุเอาไว้ว่า herobrine ได้ปรากฏตัวในเกมโหมดผู้เล่นคนเดียวของผู้เล่นคนนั้นได้ยังไง และอีกทั้ง map ของเขาเนี่ยก็ยังเกลื่อนกลาดไปด้วยพีระมิดและอุโมงค์มากมาย ด้วยเหตุนั้นเองครับบอร์ด 4chan จึงถือว่าเป็นที่แรกที่มีการปรากฏชื่อของ herobrine ขึ้นมาบนโลกอินเทอร์เน็ต ในเวลาต่อมา herobrine ก็ได้รับความสนใจมากขึ้นครับ เนื่องจากสตรีมเมอร์ของโบรคราฟที่ชื่อว่าโคปแลนด์เขาได้ทำการตัดต่อภาพของ herobrine จำนวนหลายภาพด้วยกันครับ แล้วก็นำมาเผยแพร่ลงในช่องแชทของเขา ในเวลานั้นโคปแลนด์เขาเพิ่งเริ่มที่จะชื่นชอบเรื่องราวนี้ครับ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของมันด้วย โดยหลังจากที่เขาได้เผยแพร่รูปภาพตัดต่อเนี่ย เขาก็ได้รับกระแสตอบกลับที่ดีนะครับ โคปแลนด์จึงตัดสินใจที่จะสร้างละครหลอกคนขึ้นมา โดยในภายหลังเขาก็ได้ออกมาอธิบายครับว่าเหตุการณ์จริงเนี่ยมันเป็นยังไง โดยละครหลอกคนของโคปแลนด์นั้น เขาเนี่ยทำตัวเหมือนกับเล่นเกมตามปกติครับ เหมือนกับซีรีส์เอาชีวิตรอดทั่วๆไปที่เราเห็นใน YouTube แต่เขาก็จงใจที่จะหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปในบ้านของเขานะครับที่เขาเนี่ยได้เตรียมจัดฉากเอาไว้ โดยใน stream นั้นเนี่ย herobrine ได้ปรากฏตัวออกมาในช่วงนาทีที่ 20 นาที 45 วินาที โดยหลังจากที่เขาทำตัวเหมือนกับได้เผชิญหน้ากับ Herobrine แล้วโคบแลนด์ก็ทำเป็นร้องโวยวายครับแล้วก็วิ่งออกจากห้องทันทีและหลังจากนั้น stream ก็ได้จบลง ซึ่งในภายหลังโคบแลนด์เขาได้ออกมายืนยันครับว่าไอ้เจ้า Herobrine ที่ผู้คนได้เห็นใน stream ของเขาเนี่ยมันเป็นแค่บล็อกภาพวาดที่อยู่ในเกมเท่านั้นนะครับที่ถูกเปลี่ยน texture ให้เป็น Herobrine หลังจากที่ stream ของโคบแลนด์จบลงโคบแลนด์เขาก็ทำเป็นกลัวจนตัวสั่นในช่องแชทของเขานะครับและต่อมาเขาก็ได้นำคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยโพสต์ลงฟอรัมซึ่งเป็นการเผยแพร่วิดีโอของเขาเพื่อหวังที่จะให้เรื่องราวของเขาเนี่ยเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นและได้กระแสตอบรับดีเหมือนกับในตอนแรกๆซึ่งหลังจากที่โคบแลนด์ได้ปิด stream ลงไม่นานเขาก็ได้รีบนำภาพวาดดังกล่าวเนี่ยออกไปในทันทีนะครับเปลี่ยน texture pack ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมและเขาก็ค่อยกลับมา stream ต่อโดยแกล้งทำเป็นรู้สึกหวาดกลัวนะครับและประกาศว่าจะลบโลกนั้นทิ้งเพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องเจอกับ Herobrine อีก และแน่นอนครับพอเรื่องราวนั้นมันดังมันก็มีคนทำตามครับ หลังจากนั้นไม่นานมันมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าพาทิมุสได้ทำวิดีโอซึ่งแสดงให้เห็นว่ามี Herobrine อยู่ในบ่อลาวาที่ผู้เล่นทำขึ้นเอง โดย Herobrine ตัวนี้เนี่ยได้ยืนอยู่เดี่ยวๆไม่มีบล็อกข้างๆซึ่งไม่เหมือนกับวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับที่ Herobrine เนี่ยยืนอยู่ข้างหน้าผนังเพราะว่าภาพวาดภายในเกมเนี่ยมันจะต้องติดผนังใช่ไหมครับ แต่ทว่าไอ้เจ้า Herobrine ตัวนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นประตูที่ถูกเปลี่ยน texture pack มาซะมากกว่า แล้วก็ตามสูตรเลยครับเมื่อสตรีมเมอร์คนนั้นเจอ Herobrine เขาก็ทำการวิ่งหนีแล้วก็บันทึกเกมออกมาจากนั้นก็ค่อยปิด stream แล้วพอเวลาผ่านมาประมาณ10นาทีเนี่ย พาทิมุสเขาจึงกลับมา stream ต่อแต่ว่าในคราวนี้ Herobrine ก็ได้หายไปแล้วโดยในระหว่างที่พาทิมุสกำลัง stream ครั้งที่2เนี่ย มันก็ได้มีการโป๊ะขึ้นมาครับเมื่อมันมีเสียงของพาทิมุสที่กำลังคุยกับภรรยาของเขาเกี่ยวกับการแสดงละครหลอกคนดูอยู่ มันเลยทำให้ในช่องแชทของเขาเนี่ยมีการ flood ข้อความอย่างหนักหน่วงเลยนะครับเมื่อทุกอย่างมันเกินการควบคุมของเขาเนี่ยเขาจึงแกล้งทำเป็นว่าเกมของเขาเนี่ยมัน crash ดับลงไปและจากนั้นส่วนตัวผมคิดว่าพาทิมุสน่าจะปิด stream ไปด้วยนะครับ ซึ่งด้วยเหตุผลเหล่านั้นเองครับมันเลยทำให้โคบแลนด์เนี่ยไม่ชอบที่พาทิมุสเปิดเผยว่า Herobrine เนี่ยมันเป็นเรื่องหลอกลวงครับ อย่างไรก็ตามครับมันก็ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันได้เกิดขึ้นในช่วงไหนในวิดีโอของพาทิมุส ซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยโคบแลนด์จึงทำการโพสต์ลิงก์บางอย่างลงในช่องแชทครับโดยลิงก์ดังกล่าวเนี่ยได้นำไปสู่หน้าเว็บของเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งครับ โดยภายในนั้นเนี่ยมันเป็นใบหน้าของสตีฟครับแต่ว่าดวงตาของเขาเนี่ยมันเป็นดวงตาของคนจริงๆที่กำลังกรอกไปมานะครับคือถ้าเด็กๆได้เห็นเนี่ยก็น่าจะจำกลับไปฝันเลยแหละครับ โดยด้านล่างของไอ้หน้านั้นเนี่ยมันมีอักขระและข้อความที่ยุ่งเหยิงเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งหลังจากที่ทำการลบอักขระที่ไม่ใช่ตัวอักษรออกมันก็จะเหลือข้อความที่อ่านได้นะครับโดยมันเป็นข้อความแบบนี้ครับ มีรายงานว่ามีเหยื่อตายทั้งเป็นในระหว่างการแสดงนี้เหยื่อทั้งหลายถูกพาไปยังโลกแห่งจินตนาการที่พวกเขาไม่สามารถตื่นขึ้นได้ ในสภาพที่ไม่สามารถขยับได้ราวกับตายทั้งเป็น เหยื่อทั้งหลายที่อยู่ในโลกปกติใครทั้งหลายที่ไม่ได้ตกอยู่ในสภาวะตายทั้งเป็น ทางเดียวที่จะช่วยคือทำให้พวกเขารับรู้ถึงการตื่นขึ้น น่าจะเป็นสารที่สามารถส่งไปยังโลกแห่งจินตนาการได้ พวกเขาจะรับรู้ถึงสภาวะที่พวกเขากำลังเผชิญ และมันจะปลุกให้พวกเขาตื่นขึ้น แม้มันจะต้องใช้เวลาหลายเดือนในการหลุดพ้นจากโลกแห่งจินตนาการ แต่ได้โปรดโปรดตื่นขึ้นมา ข้อความดังกล่าวเนี่ยคอยบอกให้ผู้ชมเนี่ยตื่นขึ้นนะครับ เป็นนัยๆว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ ซึ่งมันก็คือการอุปมาอุปไมยถึงเรื่อง Herobrine นั่นเอง โดยข้อความทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันได้ถูกนำมาจาก creepypasta เรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า Wake Up อย่างไรก็ตามครับสตรีมเมอร์ทั้งสองเนี่ยก็ได้ทำการสตรีมต่อมานะครับโดยไม่มีสัญญาณของ Herobrine อีกเลย แต่โคบแลนด์เนี่ยก็ยังคงยืนกรานว่า Herobrine เนี่ยเป็นเรื่องจริงอยู่เป็นปีเลยแหละครับ จนกระทั่งในที่สุดนะครับโคบแลนด์ก็ได้ออกมาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ตรงนี้ผมหาไม่เจอนะครับว่าเมื่อไหร่ ซึ่งตั้งแต่การสตรีมครั้งนั้นของโคบแลนด์เนี่ยกระแสความโด่งดังของ Herobrine เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นอย่างล้นหลามเลยล่ะครับ ซึ่งมันได้ทำให้ Herobrine เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของชุมชน Minecraft ในสมัยนั้นเลยก็ว่าได้ครับ และด้วยกระแสความโด่งดังระดับนั้นเนี่ยมันจึงทำให้เกิดทั้ง mod แอนิเมชัน artwork แล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ มากมายที่เกี่ยวกับ Herobrine เต็มไปหมดเลยล่ะครับ คือเรื่องของ Herobrine เนี่ยมันดังมากๆเลยแหละครับจนทำให้ Notch ผู้สร้างเนี่ยต้องออกมาพูดถึง โดยเขาบอกว่าในเกมของเขาเนี่ยมันไม่เคยมีม็อบที่ชื่อ Herobrine หรืออะไรแบบนั้น แต่ถึงบอกไปแบบนี้เนี่ย ถ้าคนไม่เชื่อยังไงมันก็ไม่เชื่อครับ จน Notch เนี่ยต้องออกมาประชดประมาณว่า ก็ได้ Herobrine เนี่ยมีจริง และเขาก็มีพลังพยาบาทเหมือนผีสิง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำให้ผมนึกถึงเขา วิธีเดียวที่จะหยุดเขาได้ก็แค่ไม่ต้องไปสนใจเขาเท่านั้น เป็นการบอกแบบอ้อมๆนะว่าไม่ต้องสนใจเรื่อง Herobrine ซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเรื่องหลอกเด็กชัดๆนะครับ แต่ถึงอย่างนั้น Notch เนี่ยเขาก็ยังได้รับทั้งเมลแล้วก็ทวิตถามถึงเรื่อง Herobrine อยู่ดีครับทำให้เขาเนี่ยต้องออกมาบอกอีกครั้งว่า ตัวเขาเนี่ยไม่เคยมีน้องชายที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาไม่ได้อยู่ในเกมมันไม่จริงเลย มันไม่เคยมีอะไรแบบนั้น เรื่องเกี่ยวกับ Herobrine เนี่ยมันเจ๋งแล้วก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน แสดงให้เห็นเลยว่าคนที่แต่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้ควบคุมถึงผลลัพธ์ของมันสักเท่าไหร่ ผมเคยบอกอย่างเปิดเผยไปแล้วว่ามันไม่เคยมีสิ่งที่เรียกว่า Herobrine และผมก็ไม่ได้มีน้องชายด้วย และการที่เราปล่อยสัตว์ลงไปตายในลาวาเยอะๆ นั่นก็เป็นวิธีที่บ้ามากที่จะเรียกเขาออกมา แต่ถึงยังไงก็ตาม คุณก็ไม่ต้องกลัวเขาหรอก เขามาดี เขาแค่มาเตือนคุณถึงอันตรายที่คุณมองไม่เห็นเท่านั้น และแน่นอนว่าจะไม่มี Herobrine โผล่มาจากคอมพิวเตอร์ของคุณหรอก ถ้าคุณเปิดเกม Minecraft ทิ้งไว้ตอนกลางคืน จะไม่มี Herobrine ที่มีดวงตาสีขาวโผล่มา จ้องหน้าคุณแล้วก็ร้องโหยหวนตอนที่คุณนอนหลับหรอก แต่บางครั้งเขาก็อาจจะมาเขย่าให้คุณตื่นแล้วก็หายไป ทิ้งไว้แต่ภาพลางๆให้นึกถึงเสียงร้องโหยหวนเท่านั้น แต่แน่นอนทั้งหมดมันก็จะเป็นเพียงแค่ความฝัน นั่นก็เป็นข้อความตัวอย่างที่ Notch พูดถึง Herobrine นะครับ หลักๆเลยก็คือบอกว่า Herobrine เนี่ยมันไม่จริงแล้วก็ปลอบเด็กๆนะครับที่กลัว Herobrine นอกจากข้อความของ Notch แล้วมันก็ยังมีข้อความของพนักงาน Mojang ที่ออกมาพูดเรื่อง Herobrine ด้วยเช่นกันนะครับ เช่น มันก็สนุกดีนะที่ได้เห็นสตรีมของโบลคราฟเกี่ยวกับ Herobrine ในวันเก่าๆ มันเจ๋งเลยทีเดียว แต่ตอนนี้มันออกจะดูเยอะไปหน่อยแล้วก็ไม่สนุกอีกแล้ว หรืออีกความเห็นหนึ่งโอเคโอเค พูดตามตรงนะ Herobrine มันไม่เคยมีจริง มันเป็นแค่ข่าวลือที่เริ่มต้นโดยคนเส็งเคงบางคน แล้วก็ดันมีคนทำ mod ขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดมันก็เป็นความเห็นที่ค่อนข้างที่จะจริงจังนะครับ แต่มันก็ยังมีพนักงานบางคนที่ออกมาให้ความเห็นปั่นๆด้วยเช่นกัน อย่างเช่นแบบ Herobrine กำลังจ้องมองผมอยู่อะไรประมาณนี้ครับ คือมองออกตั้งแต่ 10 กิโลครับว่าประชดอะในเมื่อไม่ว่าจะบอกว่ามันไม่จริงแค่ไหนคนก็ไม่เชื่อ Notch จึงทำการใส่ข้อความ remove herobrine ภายใน patch note ครับ ซึ่งตัวเกมเวอร์ชันแรกที่มีข้อความนี้เนี่ยคือ patch note ของเวอร์ชัน beta 1.6.6 แน่นอนครับว่ามันก็เป็นแค่เรื่องตลกเล่นๆเท่านั้น แต่การทำแบบนี้เนี่ยมันดันทำให้ Herobrine เนี่ยยิ่ง iconic มากขึ้นครับ จนทำให้บาง patch อัปเดตของ Minecraft เนี่ยบางครั้งจะมีข้อความ remove Herobrine ใส่มาด้วย โดยใน patch ล่าสุดที่มีข้อความนี้เนี่ยเป็น patch ที่อยู่ในช่วง Nether Update ครับ patch 1.16.2 แม้ในตอนที่ Notch จะไม่ได้ทำ Minecraft แล้ว ในวันที่ 22 สิงหาคม 2012 Dinnerbone เนี่ยได้ออกมาทวิตข้อความที่ว่า พวกเราไม่มีแผนที่จะเพิ่ม Herobrine เข้าไปในตัวเกม และผมก็คิดว่าสิ่งนี้จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เป็นการยืนยันอีกครั้งนะครับว่า Herobrine เนี่ยมันไม่เคยมีจริงและจะไม่มีด้วย นั่นก็ถือเป็นข้อมูลทั้งหมดของ Herobrine ที่ผมสามารถหามาได้นะครับ ถึงตำนาน Herobrine มันจะมีมานานแล้ว แต่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าข้อมูลมันน้อยซะเหลือเกิน นอกนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำล้วนๆเลย ซึ่งในปัจจุบันนี้เรื่องเล่าของ Herobrine เนี่ยก็ได้ถูกจัดเป็น creepypasta ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะสามารถถือได้ว่า Herobrine เป็น creepypasta เรื่องแรกของเกม Minecraft นะครับทำไมผมถึงพูดว่าเรื่องแรก ก็แน่นอนครับมันมีเรื่องอื่นๆตามมา ดังๆหน่อยก็น่าจะเป็น Entity 303 นะครับ ใครที่ชอบคลิปในนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ